สวัสดีครับวันนี้ครับเราจะมาหาแรงที่สุดของการฆ่า Dark Slayer กันครับและฮีโร่ที่ฆ่า Dark Slayer ได้เร็วที่สุดครับนั่นก็คือลิเลียนานั่นเองครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับลิเลียนาครับเงื่อนไขก็คือการ poke ศัตรูให้โดนสองตัวแบบนี้ครับเราก็จะได้ passive อันข้างล่างนี้นะครับซึ่ง passive เขียนไว้ว่าหาก skill นี้โจมตีโดนสองตัวขึ้นไปจะทำให้การโจมตีปกติสร้างความเสียหายเวทเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ และบวกหนึ่งทุกๆหนึ่งร้อยยี่สิบพลังเวทของ เอช พี ศัตรูนั่นเองครับดังนั้น Dark Slayer ที่มีเลือดเยอะอยู่แล้วนะครับจึงตายไวแต่วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าไอเทมแบบไหนนะครับที่จะเอา Dark ได้เร็วที่สุดครับมาทดสอบกันครับไปดูกันฮะเริ่มจากเซตทั่วไปของลิเลียนาก่อนนะครับประกอบไปด้วยรองเท้ากันซีซีนะครับมี Boomstick มงกุฎ Apocalypse Staff นะครับแล้วก็มีตัดเลือดนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่ครับ เฮ้ยชึบปึ๊บชึบปึ๊บชึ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 บโอ้ไม่ตาย ถ้าไม่ตายนี่แสดงว่ายังแรงไม่พอ ต้องเพิ่มความแรงตัดเลือดเนี่ยต้องเอาตัดเลือดออก อ่าเพิ่มเป็นแบบหนังสือเลยไหม
อ่า
อ่าหนังสือเลยหนังสือเลยเฮ้ยชึบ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 เอ้ย สามจุดสองสี่ วินาทีนะครับผมพี่ว่ามันมีเร็วกว่านี้ว่ะเดี๋ยวเราจะหาที่เร็วกว่านี้ที่แรงกว่านี้ครับพี่จะเอา Boomstick ออก
อ้าวแล้วใส่อะไรอ่ะ
เซอร์แวนเดอร์มันต้องป่วนไวไง
อ่า มีไว
อ่าเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูชึบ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 
อ่า เฮ้ย
สองจุดสี่วิ
ต่างกันหนึ่งวิ
เยอะมากเลยนะ
ประมาณหนึ่งวิเลย
เมื่อกี้คือแบบว่าเอ้ย Dark หายแล้วเหรอแต่อันเนี้ยฟิลกำลังแบบว่าเลื่อนดูแผนที่อ่ะกำลังจะส่องเขาเอา
ใช่ อ่า
Dark ป่าวะเอา Dark ตายแล้ว
เออดักตายแล้ว
มีเร็วกว่านี้ไหมพี่ว่ามันต้องมีเร็วกว่านี้ว่ะถ้าเอาอโพออกอ่ะขึ้นเป็นพลังเวทอย่างอื่นจะคุ้มไหมลองลองลองเป็นหนังสือลองเป็นหนังสือ ชึบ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  ห่างกันแค่กับเสี้ยววิครับอันนี้ สองจุดหนึ่ง วิ
เดี๋ยววิจริงๆ
มีแรงกว่านี้ไหมเอารองเท้าใช่ไหมเอารองเท้าออกเอาโพแล้วกัน
ขวดครั้งแรกแรง
ชึบ ชึบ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 หนึ่งจุดเก้าวิ
มาเลขหนึ่งมาเลขหนึ่งแล้ว
โอ้ มาเลขหนึ่งแล้วมันจะมีแรงกว่านี้ปะวะเราเอาอโพออกเป็นพลังเวทแล้วมีสวานเดียวคืออันนี้คือแพงมากเลยนะกว่าจะซื้อได้แพงมาก
มาเลข
เฮ้ยชึบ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  หนึ่งจุดหกวิ โอเคถ้างั้นน่ะผมคิดว่าผมน่าจะได้แรงที่สุดของการเอา Dark แล้วนะครับทำได้ หนึ่งจุดหก วินะครับหากมีใครทำได้มากกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมก็ไอเทมก็ประมาณนี้เลยนะครับก็เน้น damage เวทล้วนๆเดี๋ยวเราไปลองในเกมจริงกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับแรงที่สุดของการเอา Dark Slayer ครับ rune นะครับผมใส่เป็นจอแปดแปดปกติเลยนะครับสำหรับพลังแฝงเป็นแบบปกติเลยผมคิดว่าไม่น่าจะมีผลกับการเอา Dark เท่าไหร่นะและ spell นะผมก็เอารอไปครับเพราะว่าจะเพิ่ม damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับเผลอๆอาจจะไวกว่าตอน test นะเพราะตอน test ผมไม่ได้เอารอไปด้วยนะครับเอาละครับแล้วตอนนี้ครับผมก็อยู่กับน้องๆนะครับแฟงนะครับเล่นฉี่นะครับนุกเกอร์นะครับเล่นทาร่าป่านะครับน้องดิวนะครับเล่นแวนแล้วก็คุณอุ้ยเล่นเทนครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ให้ถ่ายให้ถ่ายได้เล่นว่าเอา Dark ภายในกี่วินาที
สามวิป่ะ
สามวิเหรอ
สามนะสามด้วยสามด้วย
ผมเอา Dark Slayer วิครึ่งวิครึ่งไม่ใช่ไม่เชื่อเด็ก
เอา คิดนะ ขนาดนั้นเลยเชียว อืม
ไม่เชื่อ
จริงหรือคุณผู้ชม
ผมต้องเชื่อเลย
จริง อุ้ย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 ปรับโอ้ยโอ้ยไม่โดน โอ้แล้วผมไม่ได้เล่นลิเลียนานมากเลยนะลิเลียเล่นไงวะเนี่ย
เอาเอาจริงไหมเอาจริงไหมเอาจริงไหม
เอาจริงเอาจริงเอาจริง
อ๋อ
เอาจริงเอาจริง เอ้ยคุณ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 จะโดนไหมเนี่ยคุณจะโดนไหมเนี่ย
หลบหลังคลิป <laughs> หลบหลังคลิปหลบหลังคลิป
ผมเอากันซีซีไว้ก่อนดีกว่า ชิบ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 เผื่อต้องไปคงไปข่วน เฮ้ยเขาแบบอะไรขนาดนั้นน่ะ อ้าวรถสตันต่อกดรอตีกดรอตีธรรมดากดรอตีธรรมดากดรอตีธรรมดาเฮ้ยถึงไม่ถึงถึงเปิดบัตรไอ้โดนจะตุย
เอ้ย เอ้ย หิวเกิน
ผมจะตุยไอ้แก๊ปมันเอากูแก๊ปไอ้ไอ้ไอ้ฉีช่วยกูด้วยไอ้ฉี
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไอ้
มานี่
มาแล้ว
ฉีมาแล้วเอ
มานี่มานี่
เออ
อ เกือบ
ไอ้หวังตายแน่ ตายแน่ไอ้หวัง
ไอ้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 พี่สตัน
เฮ้ยปอเลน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  บังอยู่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 
พี่สตันพี่ปามัน ตีมันไอ้จับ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 เ
ตายครับ
สวย
ออ สุด
โอ้ไม่ได้เล่น
สวยสวย
ยอด
เลย กูไม่ได้เล่นเลย
solo queue ครับ
เอามีคนมาไม่ทัน
solo queue
<laughs> ชิ้นแรกที่ผมจะออกนะครับเป็นสิ่งนี้นะครับเซอร์ไวแฮนเดอร์นะฮะเพราะวันนี้เราจะไม่ได้มาแรงที่สุดใส่คนเราจะแรงที่สุดใส่ Dark ผมมี stun
ตามผมนะ
ตรงนั้นโลนะโลนะตรงนั้นอ่ะ
ปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยเออ
อืม
เอ้ย
ผมผมมีผมมีตันผมมีตัน
เอาดิเอ้ยอุ้ยเขาเสียฟิกเขาเสียฟิกคุณอุ้ยเอามาเลยปะล่ะในป้อมเลยปะล่ะ
ไม่มีโดดว่ะน้อง
นะเอามอนเลยเหรออ่าเอาไป
เอาเด้
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
เอาเด้ เอาเด้เอาเด
ตาย เออ้
คุมไหมวะ
นั่นน่ะสิ
ก็นั่นนะ
เอามังกรมามังกร
แรงที่สุดก็อ้าวเฮียหลง
เอาบัฟฟ้ามาเอาบัฟฟ้ามา
มาฟ้ามันเหรอฟ้ามันเหรอ
บัฟฟ้าเราเนี่ย
เฮ้ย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 
เอาด้วย
เป็นไงบ้างครับเลนล่างครับ
โอ้ยจะตายแล้วครับช่วยด้วยครับ
แอนนี่
หมายถึงมันจะตาย
ผมครับผม โอ้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้โหครับป้อม
จะตายจริงด้วย
กรีดร้องด้วย <laughs> คุณยังชอบเลย
คุณด้วยจัดเลยปะ
เก็บงานไปเก็บงานเก็บงาน
ผมก็เล่นลิเลียไม่เป็นนะ
มาติดแล้วนะมาติดแล้วนะ
ผมจะพยายามปึ๊บปล่อยบอลปึ๊บปาใส่ปั๊บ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 เออ
เอาแล้วมัน
เก็บเลสก่อนขอเก็บเลสก่อน
เล่นได้นะผมมีตันผมมีตัน
โอเค
อุ้ยไม่มีฟิกไม่ได้เอาฟิกมา
เอาเนี่ย
ย้อนมาย้อนมาเล่นได้เล่นได้ตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ยใคร
เล่นได้
เอ้ยจึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ผลักวะโอ้โห
ผมครับผมเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วย
สวย
ชึบปึ๊บ
อาจารย์
ปึ๊บปล่อยบอล
โอ้ยจานผมตายอาจารย์โอ้โห
ปล่อยบอลบอลไปแล้วบอลไปแล้วปาใส่ยังไงปาใส่เกี่ยวมาปับ
ใครไม่รู้
สวย
ปับเอ้ยโคตร
สวย
เฮ้ยพอเลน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 ตีคุณอุ้ยเอาหน่อย
เอาเฮ้ยมีบอลเลยมันไหลมันไหล
เดี๋ยวผม
ยังไง
มาติดแล้วนะมาติดแล้วนะพอเลนอ่ะ
ตันให้เดี๋ยวผมตันให้ อยู่ไหนอะ
เฮ้ยช็อตได้ช็อตได้ช็อตได้
ปาใส่หน้าข่วนมันข่ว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 นเ
ดูเลือดแต่ละคน
สวยเออ
ออ ตอนนี้ผมหกคิวแล้วครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ย
นี่มาหลังเลนมาหลังเลน
ดักไหมดัก
หลังเล่นเนาะ
ดักสักตัวไหมดักสักตัว
ตัดหลังเลนก่อน
อย่าพกสองอย่าพกสอง
เดี๋ยวผมไปด้วยเดี๋ยวผมไปด้วย มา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  ดักก่อนดักก่อน มันเห็นบ่วะ
รอรอรอ
นี่ย้อนย้อนย้อน
เอาเลย
สุดยอดมากเอ้ยมันฟิกมันฟิก
มามา
เอ้ยเอาเลยเหรอ
มา
เอาในป้านเลยว่าเอา
ได้เด้
เออ
เฮ้ยมันกดแข็งมันกดแข็ง
เอาเอา
ผมผมแทงอยู่ผมแทงเออ
อ้า
สวยผมตีป้อมผมตีป้อม
ขวนบ้านแป๊บขวนบ้านแป๊บ ขวนบ้านแป๊บ
เอาเอาแก๊กต่อเลยแก๊กต่อเลย
รับงาน
ได้อยู่ขวนให้ขวนให้หลบชึบปั๊บปึ๊บอืมแปดคิวตีอยู่ตีธรรมดาตีธรรมดาไวตีธรรมดาไว
แรงมาก ทำน้อง ผมทำผม
เอ้ยสุดยอด
เออ
ครับทุกคนอ่ะ
เอาเรื่อง
ขึ้นเอ้ยผมลงล่างเลยนะผมลงล่างแล้วนะ
สลับเลยสลับเลยเก่งทุกคน
ลงล่างนี่คล้ายๆกับลงลิ้นปะ
มันจะแฉะแฉะอะไร
ฮะอะไร
มันแฉะด้วย เฮ้ยโอ้โหมันอันตีปะเนี่ยมันอันตีไปแล้ว
เอาตีแล้วเอาตีแล้ว
เข้าไปควรปล่อยบอลแล้วก็พยายามวิ่ง
โอ้ย
เอาหน่อยดิ
ตาม
มันฟิกมันฟิกทุกคน
โอ้
โอ้มันฟีกเหรอ เฮ้ยพี่อยากลองข่วนมังกรดูอะ
ลัดขึ้นลัดขึ้นไปลัดขึ้นไปลัดขึ้นไป
อยากลองข่วนมังกรดูอะต้องต้องหาไม่เอาแล้วไม่รอแล้วไอ้กว่าจะข่วนได้อีกชาติเศษ
เอาลองควรดิ <laughs>
กว่ามันจะมา ชึบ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  เฮ้ยมีมงกุฎแล้วทุกคน เอามันเลยเป็นล่ะ
พอเล่นไป
นี่แน่
เย็น
นะ
มันเจ็บมากอะนะ
อุ้ย
มันเจ็บมากอะนะปับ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 ว้าว
อืมต้องหาโป๊กสองอีกเดี๋ยวไปลากตีแป๊บ
โอ้โห ยากมากเลยว่ะการที่จะโป๊กสองแล้วเข้าไปข่วนเนี่ย
แป๊บ แป๊บแป๊บนะเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาเพื่อนก่อนเดี๋ยวมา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 นี่มานี่มานี่ดิ
ไปลากตีไปลากมาดิ ไปล่อดิ
มาอยู่มาอยู่นี่ไงนี่ไงมาอยู่มาอยู่
มานี่
พลิกถ่ายได้คุณดุ้ย
โอ้ยตายแล้วดัก
โอ้
ไว้รอบหน้าไว้รอบหน้า
ไอ้ดาร์กหนึ่งวินี่มึงหมายถึงดาร์กตัวไหนเนี่ย
ดักอูดักดักใหญ่สุดดิ
นะ
จริงเหรอ
เออ God Slayer น่ะ
เออ
เราต้องรอสิบห้านาทีนะ
แต่ใช่ต้องรอสิบห้านาที อุ้ยโอ้โหแล้วคนมีอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะเข้ากู
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วปสอง
โป๊กสองไปแล้วจ้า
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออเออ
ขอขวดหน่อยดิเออโคตรดุโคตรอันตรายอุ้ยสิบศูนย์แล้วเหรอ
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
ห้าวิ สี่วิ สองวิหนึ่งวิมีละลากมาคุณอุ้ยลากมา
เนี่ยเนี่ยเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้ว
คุณอุ้ยคุณอุ้ยลากลากมา
ไอ้เหี้ย
โอ้ยคุณดุ้ยคุณดุ้ย
กูตาย
อุ้ยโป๊กสองแล้วโป๊กสองแล้วกำลังมากำลังมาควรได้ไปจึ๊บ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 โอ้โหยังเบาอยู่เลยวะ
โอ้โห
เกมเน็ตอยู่เกมเน็ตอยู่
ของเวทยังไม่มี
เกมเน็ตอยู่
มัน มันเลือดน้อยด้วยโอ้ยมันจะโอ้ยช่วยแล้ว
เรียบร้อย
ช่วยเพื่อนด้วย
กูไหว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 
ผมจะโดนดึง
โป๊กสอง
เฮ้ย เฮ้ย
เออสวย
สยองขวัญจับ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 อ้ายอย่าตายเลย
โดน
เอ้ยเฮียมันทำเพื่อนกู
ฆ่ามันเพื่อนเอามัน
เออ
เอามันอ้าวไอ้เหี้ย ทำไมมึงบางจังวะ เดี๋ยวเราสคริปต์ไปตอนของเต็มเลยแล้วกันนะครับหรือตอนสิบห้านาทีนะฮะ
พิมพ์ไปพิมพ์บอกมันให้มา
มาดูกันนะครับทุกคนครับ Dark ตัวแรกกับหนังสือสองเล่มครับมาดูกันว่าผมจะสามารถที่จะข่วน Dark ลงในกี่วินะครับ
มาแล้ว
วิที่สำคัญอุ้ยมาตัวเดียว
นี่ไง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาสองตัวที่
ยัง
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยได้สองตัวแล้วได้สองตัวแล้ว
ยังยังมาสองตัวสองตัวแล้วสองตัวแล้วสองตัวแล้ว
มาแล้วข่วนข่วน Dark ข่วน Dark เอ
อุ้ย
อ
อุ้ย
เอาโคตรไว
เฮียของ
กูตายไวจัดเลยตอนเนี้ย
A few moments later.
มันคงคิดว่ามันมียอน
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ตาย
ตาย
อะไรอะ
ตายตาย
โอ้ย
ตาย
อะไร
ไอ้เหี้ยกูตาย
เหี้ยกันหมดตาย
อะไร
กูตาย
เออถอยก่อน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 ไม่ดีแล้ว
สวยและ
เออยังยังมี
ไม่ดีแล้ว แลนมาแลนมาแลนมา
แอดแอดแอดปิดหลังแอดปิดหลัง
ก่อเกิดมีก่อเกิดมีก่อเกิด
แอดปิดหลัง
อุ้ย
ติดแล้วบัก
โห
โป๊กสองมาขวดแล้วละลายเลยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นหนังสือสามเล่มแล้วเดี๋ยวผมขอกลับบ้านไปรีเลือดด้วยหนังสือสามเล่มมาแล้วครับคุณผู้ชม
โคตรแรง
โอ้
หนึ่งนาทีรักเกิดหนึ่งนาทีรัก
โห
และนี่ครับ
เกิดครับ
Dark กำลังจะเกิดในอีกกี่นาที
หนึ่งนาทีครับ
หนึ่งนาที นี่คือวินาทีสำคัญของการเอา Dark วิครึ่ง เดี๋ยวผมจะกดรอด้วยจะทำการขวด Dark จบภายในกี่วินาทีนะครับล่างมาล่างมาล่างมา
พร้อมพร้อมพร้อมเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ล่างมาค่อยๆล่างมาค่อยๆล่างมา Dark เกิดแล้ววินาทีสำคัญวินาทีสำคัญ
ทำให้มันเห็นว่าเรากำลังจะเอา dark
มาดีมึงมาดีมึงมาดี มึงมาดีอย่ามาตัวเดียวดิมาหลายๆตัวมาหลายตัว มาหลายๆตัว มาหลายตัว ยืนใกล้ๆกันหน่อยมึงยืนใกล้ๆกันหน่อย
งั้นงั้นผมไม่นี่แล้วกัน
เออไปผลักมันมา
ยืนให้มันไอ้นี่มาลากลากมา
ยืนใกล้ๆกันดียืนใกล้ๆกันดีมึงยืนใกล้ๆกันดี
มันตายห่า
โป๊กสองเอ้ยยังยังไม่โป๊กสองยังยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิบหายล้าง
ล้างล้าง
สาม
ไม่ไหว
ล้าง
สองเอ้ยเดี๋ยวมันจะเอากู เอ้ยมึงไม่ยืนใกล้ๆกันวะ
จังหวะนี้เพื่อน
นี่ไงใกล้ๆอยู่
หาย
ใกล้แล้ว
ใกล้ๆอยู่เนี่ย
แล้ว
ปักได้แล้วได้แล้วไปควรดักจับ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 
ไป
ไอ้เหี้ย
ออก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 
ช่วยด้วย
เลิกกองเลิกกอง
เลิกกองก่อนได้สี่แล้วเลิก
ชิบหายแล้ว
เลยก่อน
กองก่อนตอนนี้
ไปก่อนมาใช้มันมาเร็ว
วิ่งย้อนจะตาย
เฮ้ย
กอง
เฮ้ยไหวอะนะไหวอะนะดิวดิวดิว
เฮ้ยแวนแวนระวังแวนว่าแวนว่าเอ้ย
ไหวดิว
ย้อนย้อนจะตายย้อนจะตาย
อุ้ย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 
เฮ้ยปลาแตกปลาแตก
เยี่ยมบุกบ้านแล้ว
เฮ้ยมันจะเคลียร์บ้านมันเคลียร์บ้านทันแล้วนะ
พอเลนสู้สู้
มัน
พอเลนสู้สู้ ทำแล้วคุณต้องมาช่วย
โอ้ยแล้วมีแล้วมีกันมีกัน
พอเลนสู้สู้
เห็นเธอเต้นอยู่บนโต๊ะละ
เฮ้ยมันโลหมดเลยนะ
พอ
นะครับ
เอ้ย
Dark มาแล้ว
มารวมรวมตัวรวมตัวรวมตัว
รวมตัว
ไปไป
ถึงเวลาแล้ว
เกมกันเลยดีกว่า
เราไปจบเกมกันดีกว่า และเมื่อกี้ครับเราข่วน
ว่าตอนนี้
เจอ
Dark ที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลองเอา damage อันนี้แหละไปข่วนคนดูว่าจะเป็นยังไง
นี่แกข้าง
เฮ้ยเฮ้ยย้อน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 ดูหน่อยย้อน
ย้อนว่ะย้อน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 อุ้ยโดนดูด
เออถึงยอนแล้วถึงยอนแล้วถึงยอนแล้ว
ล้าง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 
โดนดูดโดนดูด ล้างสวยล้างสวยสวยครับโอ้ยเชี่ยกูจะตาย
รับอยู่รับอยู่รับอยู่
ระวังทุเรนระวังทุเรน
ตายหมด
เฮ้ยชิ
ปิดหลังปิดหลังอยู่
โหตายว่ะ พอเล่นพอเล่นพอเล่นเอาเต็มหมดแล้วเต็มหมดแล้วดูหน่อย
ผมมีดาบแดงผมมีดาบแดง
เปิดด้วยเปิดเปิด
เจ็บพี่เจ็บเออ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 เอ
เอามันเนาะ เออตะบันหน้ามันเออ
เฮ
อ
้
สุด
ย
ไอ้ไอ้ดักไอ้ดักตี
ยอด
ตีดัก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 หยอก
ดัก
เดี๋ยวผมจะไปลองข่วน
มีโป๊กแล้วหน่อย
Dark แบบไม่มีโป๊กสองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
เออไปเลยไปเลยเนี่ยกูมีเวลา
แม่ง
อโพคาลิปอโพคาลิปอ
ให้มึงคิดสามตัว
เอาตีเอา
โพคาลิป
บ้านเนี่ย
ตีเลยตีตีเอา
นี่แน่ตึ๊ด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 
ไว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  อ่า
ตาย
ผมตีต่อ ตีต่อ
หมดแล้ว
ตามันทุบบ้านแล้วใช่ไหม
และจบไปแล้วนะครับสำหรับแรงที่สุดของการเอา Dark นะครับผมมันก็ work อยู่นะในการเอาเซอร์ไวมาอาจจะดีกว่าพก Boomstick ด้วยอ่ะพกเซอร์ไวกับอโพอะไรเงี้ยอาจจะ work อาจจะ work นะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นขวดนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับแรงที่สุดของนะครับคลิปหน้าอยากจะให้ผมเล่นตัวอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างครับตัวไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมจะหยิบมาทำให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมขอบคุณน้องแฟงคุณอุ้ยไอ้นุก ไอ้ต่อ
โอ้โห
และก็น้องดิวด้วยขอบคุณครับ
สวัสดีครั บ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายเฮ้ยเฮ้ย
ครับ
ผมลืมคิดไปว่าถ้าเอาของป่าไปมันจะขวดแรงขึ้นปะ
ต้องลองต้องลอง
ต้องลองว่ะถ้ามีของป่าจะเป็นยังไงนะครับผม หนึ่งนาทีครึ่ง